เมืองสาวัตถีนั้นมีทั้งเศรษฐีและคหบดีพ่อค้าประชาชนที่หันมาเลื่อมใสในศาสนาพุทธมากมาย แต่ในขณะเดียวกันผู้ที่คิดบาปและทำกรรมต่อพระศาสนาและพระพุทธองค์อย่างพระเทวทัตนะคะ ก็จบชีวิตลงที่เมืองสาวัตถีเช่นกันค่ะ บริเวณนี้นะคะเป็นย่านเมืองเก่า ซึ่งก็บอกปัจจุบันเนี่ยเข้าไปไม่ได้นะคะ เพราะว่าเป็นทุ่งนาแล้วก็น้ำท่วมขังหมด ทุกคนเชื่อกันว่าจุดนั้นคือจุดที่พระเทวทัตถูกธรณีสูบลงไป เนื่องจากกรรมที่สร้างต่อพระพุทธองค์ และในที่สุดนะคะ พระเทวทัตซึ่งเป็นพระญาติของพระพุทธองค์ ก็ถูกธรณีสูบณบริเวณแห่งนี้ในเมืองสาวัตถีนะคะ จากความเชื่อของครั้งโบราณกาลถ้ามาผนวกกับความคิดในปัจจุบันก็น่าจะมีโอกาสเป็นไปได้ เพราะย่านนี้นะคะมีทรายดูดที่เป็นหลุมเนี่ยนะคะกระจัดกระจายไปทั่ว บางครั้งก็จะได้ยินข่าวนะคะว่าทรายดูดเด็กหรือคนที่เข้าไปทำนาทำสวนในบริเวณลุ่มน้ำที่เป็นแอ่งบริเวณด้านนู้นค่ะใกล้ๆเชิงเขา จึงมีความเป็นไปได้ว่าพระเทวทัตนั้นอาจจะถูกทรายดูดลงไป